เฮ้ย ไปดีซีที่พาเขาไปเจอพวก เจ๊น่ะนี่เจ๊ผ้าถุงอะไรน่ะ
เขาขายเขาตอนนี้ไปคาเพนมาเขาขายอะไรนะ ขายดินสอพองยี่สิบบาทเขาบอกว่าให้เอาไว้ปะผู้ชาย
คือคืออะไร
ไปเรื่อยจัดคนเนี้ยเหมือนแบบ
โอ้
ใครไม่รู้
ยิ่ง
ทำไมอ่ะไว้ปะผู้ไง
จำได้ไหมเนี่ยอ้าวรู้จักกันไหมเนี่ยอ้าว
บอกให้เอาผู้มาขายยี่สิบบาท
จำกันได้ไหมครับเนี่ยสองคนนี้
อืม
อืม
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อชาแซมค่ะชาแซม
ชาแซมี
อ
โอ้โห น่าจะเคยตกตกปลาตอน ตอน แรกๆเลยไหมช่วงที่มีสวนสนุกอยู่ไม่รู้จำเราได้ไหมแต่เราจำได้นะ
อ๋อคุณกระโปรงบานๆใช่ไหม
น่ะ ใช่ใช่ใช่
ที่อยู่เดบอนเฮด
อุ้ยใช่ใช่แต่ว่าตอนนี้เราเป็น วาย ทู เค ละ
อ๋อ
ดูเลย
สนใจไหมคะการ์ดเบบี้
คนเนี้ยคนนี้เขาดีขึ้น
ไม่ ไม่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 เอาดีกว่าค่ะ
การ์ดเบบี้มาเลย
แต่งตัวดีขึ้น
โอ้
แต่งตัวดีขึ้น
ดูดิ ใช่ครับเนี่ยคนนี้แต่งตัวดีขึ้นแต่ว่าอีกคนหนึ่งอะ ไปไหนเนี่ย
อากาศร้อนค่ะช่วงนี้
ไปไหนอะวันนี้ไปไหนอะ
ไปถึงใครไปไหน
ไม่แต่ว่าสีกระโปรงกับสีผมเขาสีที่คาดผมแมทช์กัน
ถูกค่ะเขาไม่ค่อยเข้าใจแฟชั่นหรอกค่ะพวกผู้ชายอะนะ
โอ้โหครับ ครับเจ้าแม่แฟชั่นโอ้โหครับดีไซเนอร์โอ้โห
ขอบคุณค่ะเป็นเรื่องปกติ
แหม แม่คนที่นำแฟชั่นของโลกโอ้โหเดี๋ยว
เปียวจัดเลยครับ
พี่แต่งงี้ลองคนแต่งตามทั้งโลกครับพี่
เย้
พี่สาว
เนี่ยแล้วเนี่ยนะครับเหมือนคนแก่นะคนเนี้ย
โอ้ <laughs>
ไหนคุณเจตี้ก็สักครู่นะคะขอคุยธุระสักครู่
เหมือนลุงแก่ลุงเกย์อะ เอ้ยเย้เย้
ละเอียด
เย้อะไรอะมาเปิดเสียงไลน์อะไรไหวเปล่าอ้าว เมื่อไหร่จะมืดวะเพื่อน
ไม่รู้แต่ผมว่าต้องไม่ได้ล้างเพชรแล้วเพื่อน
เออไปไปดูไลฟ์เพลงกันไปดูไลฟ์เพลงกันไป
เอาเพชรมาได้บี
โหสตาร์ก็จะเล่ากันอีกแล้วพี่พี่ชายพอแล้วพี่พี่ชายผมพี่สตาร์ พี่ก็เก่าแต่ผมอีกเนาะ
เย้
ไปเลยครับ เลิฟยูเรมัดเล็บเลิฟมัดไม่ได้มี
ก็ ไปดูน้องก่อน
ก็หลังเพื่อน
ไม่ไปดูกับเผื่อมันรวมตลาดกลางอะไรนะ
อ๋อ
ผู้โชคดีได้รับ อี เอ็กซ์ พี จำนวนหนึ่งพันชิ้นคืออะไรคะ Happy Meal
อันนี้พี่มิวใช่
มันคืออะไรอะ
คือกิจกิจกรรมถ้าเหมือนพี่ไม่มีไม่มีบัตรแก๊งก็เป็นของประชาชนน่าจะสิบห้าอันนะ
แม็กหรอ
เออ
แต่มาตีกันได้นะครับ
ตีกัน
ตีแย่งตีแย่ง
ตีไม่ได้
ประชาชนตีได้เหรอ
ตีได้ ตีตีได้ดิทำไมอ่ะ
ตีไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้กูเคยเป็นประชาชนกูจะไม่รู้
อ๋อแต่ว่ามันก็สบายใจใครเร็วใครได้
เอออันนั้นได้ใครเร็วใครได้ดีเหมือนกันเพราะผู้ยงผู้หญิงอะไรได้ไปเล่นบ้างนะใช่ปะแม่งตีกันอย่างเดียวผู้ชายแม่งก็เอาไปหมดอะ ไอ้พวกนักกล้ามอะเก่งกับผู้หญิงอะ ไอ้รามจริงป่ะที่มึงตีเมียจริงป่ะ
ไม่มีทางเพื่อน
โอ้โห
ตรงปิดข่าวเลยใช่ไหมราม
คน คนคนแก่เด็กผู้หญิงผมไม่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 
มึงกูเห็นได้ข่าวนึงมึงหลังแหวนด้วยวันก่อนอะ
หลังมือเพื่อนมันมีแหวน <laughs> อยากเล่นเพื่อนอยากเล่นพี่
<laughs>
สวัสดีครับ
โหนายปั่นผมอีก
เนี่ยโอ้โหมาเยอะว่ะ
เยอะเพื่อน
เยอะแค่รถหรือเปล่าเพื่อน โอ้อะไรพี่
ขอเช็คให้เพียหน่อยนะแถวนี้ เช็คให้เพียหน่อย
เอ้ยเจเจลงเพื่อนเดี๋ยวกูมารับมึงลงไปอยู่แกครับ
โอเคตามมาตาม
อ่า
ไปไปไป
ลงได้ไหม
ไม่เราขึ้นมาขึ้นมามาขึ้นมา
อ๋อ ตอนนี้เขาอันนี้กันนี่นะ
ไปแอบดูไปแอบดูใช่ครับเขารวมแก๊งกันแต่เราแอบดูกัน หึไม่มีใครมาหรอ
ตอนนี้มีกี่คนแล้วอะคะ
ยี่สิบครับ
แล้วอันนี้เขาเล่นกันกี่คน
สามสิบครับ
อืม
เอาไปดีสวัสดีครับ
ครับ
ร้านเพชรโอ้โห
ทำอะไรกันอยู่
ร้านเพชร
อยู่พี่รอรอเล่นรอเล่นร้านเพชรเลย
เออเปลี่ยนเสื้อผ้าไหม
ตัวน้อง ยี่สิบนะยี่สิบนะไอสัตว์ไม่มีขาดนะน้อง
ครับพี่
วันหยุดวันอาทิตย์ลาแบบพ่อแม่มารับไปทานข้าวนี่ไว้ก่อนเลยนะเหตุผลเนี้ยลานอนลาตบยุงลาตากผ้าอะไรเงี้ยไม่เอานะลาซักผ้าอะไรเงี้ยไม่มีนะ
พี่ยู
อู้
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ <laughs>
หาไม่เจอหาไม่เจอ
หาอยู่หาอยู่หาอยู่
สวัสดีครับ
ไอวี่เหรอสวัสดีครับ
ใช่แล้วอุ้ยจำได้ด้วยเหรอ
จำได้
เต้นสวัสดีครับพี่ยู
พูดมาก็จำได้แหละ
เลซี่อ่ะเลซี่อ่ะเจอคนเนี้ยที่สอยเลซี่อ่ะคนเนี้ยสอยเลซี่อ่ะคนเนี้ย
อุ้ยเกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เป่าสามแปดหกครับ
มีนายไปไหนมาเพื่อนนายก็หนีผมอีกเนาะเพื่อน
ไม่หนีครับชิวๆครับผมอะ
อ๋อ
ผมไม่หนีอยู่แล้ว
ไม่มีใครไปเล่นกับ ยู เอฟ เลยอ่ะเพื่อนโอ้เก่าเกินไม่มีใครไปเล่นด้วยอ่ะ
อะไรนะ ฮะอะไรนะเพื่อนคอยเรา
ไม่มีใครไปเล่นด้วยเลยร้านเพชรนายอ่ะพอเป็นกูนี่แหมมากระทืบกูใหญ่เลย
ใช่ผม ผมโหดไง ผมโหดไงเพื่อนใครจะกล้าเล่นด้วยจริงปะ ผมแม่งโหดจัดอะพี่
ก็รอรอบไปนี่เลยนะรอรอบสามทุ่มครึ่งป่ะ
อะไรอะ สามทุ่มเลยปะสามทุ่มอะเจอกัน
สามทุ่มครึ่งเล่นเล่นพวกผมเล่น
อ๋อได้
มียี่สิบนะเพื่อนผมอ่ะ
อันนี้ใส่ชุดอะไรกันเล่นเนี่ย
มียี่สิบนะ
ชุด
ผมยี่สิบเองผมไม่เคยคนครบเลย
เปลี่ยนไหมครับ
ได้เพื่อน
แก๊งผมไม่เข้าครบอยู่แล้ว
จะไป เฮ้ยเขาเยอะกว่ายี่สิบมั้งกูว่าไม่น่ายี่สิบหรอกเยอะเยอะกว่านั้น
แต่พี่เลเร็วๆนี้น่าจะแบบแวะมานะพี่ว่า
ได้ครับมาเลย
ใช่เพราะว่าเขาเริ่ม เริ่มเริ่มกลับมาแล้วอะ
โอเคครับ รวยแล้วมั้ง หึรวยแล้วใช่ไหม
หมายถึงใครพี่เลเหรอ
สองคนเลยขยันกันเหลือเกินหึ รวยหมดแล้ว
หมดแล้วอ่ะใช่อยู่
ใช่น้อง เสียงเปลี่ยนแล้วเหรอรถอะ อ้าวคุยกับใครอะ
สวัสดีครับพี่แจ็ค
ชอบจริงๆ เดี๋ยวครับน้อง
อันนี้ยังปั่นละ
เปลี่ยนเสียงไอ้ดิสเปลี่ยนเสียงอะไรมาวะแม็กลาเรนเหรอ คุยกับใครอะดิสโหลน้อง มึงเปลี่ยนเสียงอะไรมาวะ
ครับพี่
เสียงตรงรุ่นเหรอ
ใช่ครับพี่
แล้วกระเป๋าหลุยเนี่ยมาไงเนี่ย
ก็เออมันมาอยู่แล้วพี่
ใช่เหรอเอาดีเฮ้ยมันเท่จังอะ
ใช่ครับ มันเราออกได้พี่
อุ้ยชัดด้วยเนี่ยชัดจัดอะ เป็นไงบ้างครับอยู่กับบอลใช่ไหมไปอยู่กับบอล
อะไรนะคะ
ไปช่วยบอลทำผับใช่ไหม
ใช่หมายถึงช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเป็นไงบ้างกิจการ
ใช่แต่ว่าตอนตอนนี้เหมือนสคริปต์ผับน่าจะมีปัญหาเหมือนว่าเขาปรับปรุงอยู่
อืมอดเลย
ใช่ เมื่อไหร่แวะไปล่ะจะพาไปเที่ยว
มีโอกาสจะไปหาครับที่นู่น
ได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็แวะมาหาที่นี่แหละเพราะว่ามีเริ่มมีคนรู้จักอยู่บ้างละ
โอเคได้ครับ
ถ้าว่างก็จะเข้ามา
แจ๋วเลย
คิดถึงไง
วิ
คิดถึงไง
ใช่เหรอครับ
คิดถึงไหมล่ะ
คิดถึงแค่ไหน
สุดๆเลย เท่าแบบ เนี่ยเดี๋ยวทำให้
เอาร้านเพชรฟรีเว้ย
อ้าว
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ไหนมา นอนก็เพิ่งมา
แป๊บนึงนะหาไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปไปนึงอยู่เฉยกันถ่ายรูป
ภาพที่มันมีสามสิบคนสักทีไอ้เหี้ย
สามสิบสล็อตหาเดียวเว้ย
รอแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับได้ได้
ถ่ายรูปอยู่ถ่ายรูปอยู่
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปแบบโจเซฟครับถ่ายรูปแบบโจเซฟโดเรนี่แบบ
คืออะไรครับ
เท่านี้เลย
อุ้ย เท่านี้เลยเหรอครับแต่ว่าตรงนี้คนเยอะครับคนเยอะดูดิเนี่ย
ก็ให้ให้ดูเฉยๆไง ไว้ก่อนก็ได้
คนเยอะ
เราไปไหนหมดแล้วพี่แจ็ค
มันไม่ใช่ร้านเราหรอก <laughs> ไม่ใช่ร้านเพชรเรา
อ๋อเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวไป เดี๋ยวว่าจะนี่หน่อย
อันนี้พี่มาดูเหรอพี่
ใช่ เป็นเจ้าของแล้วมีแบบหนุ่มๆมาแอลเจ้าของไหมครับ
มีขายนะ
เป็นผู้จัดการ
ผู้จัดการไม่มีครับ
อ้าวเป็นพนักงานเหรอ
เป็นผู้จัดการ
อย่ามีวาสนาที่มีบัตรแฟชั่นวีสองหาครับพวกแมวน้ำเว้ย
เป็นลูกจ้าง แต่ว่าไม่มีคน ไม่มีคนแอล
อ้าว ได้ไงอะครับปกติผู้จัดการร้านนี้เขาเล่นกันเลยนะ
เฮ้ยแต่พึ่งมันมี
พี่วาสนา
ยี่สิบเอ็ดหกซุนแล้วก็
เพราะว่า บอกว่าไม่รับงานค่ะ
อะไรนะ หกซุนทากา
ใครจะ
ยี่สิบเอ็ดหกซุนทากาแล้วเรา
ใครอยาก
เออ
เขาก็ชอบแบบ
บางเปียกน้อง
สาว
เปียก
พวกเราพวกเราพวกเราไปไปลงกระหลักกลางไว้ปะ
เอานี่ไงนี่ก็สาว
ลงกระหลักกลางด้วยน้องชาย
เปียกไปเอา
ใช่แต่ว่าเสียงไม่ได้แบบ
อะไรเนี่ย
ไม่ได้เสียงขาวเหมือนแบบเด็กๆไง
เหนื่อยๆนะ
เขาเรียกว่าไงเสียงเด็กอ่ะเขาจะชอบทรงนั้นกัน
โอ้โหเดี๋ยวนี้นิยมเด็กกันแล้วเหรอครับ
สมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
โอ้ อยู่สมัยน่ากลัวจังเดี๋ยวนี้
คนนี้ชอบแบบไหนคะน่ะ
ชอบแบบอืม แบบ แบบนี้ เอาเอา ก็ ชอบอยู่แล้วนี่
อันนี้ แบบนี้มีคนเดียว
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็ค
มีคนเดียวไม่ไม่ว่า
กี้เก้า ฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้า
ทำกับคนเดียวได้ไหม
ฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
เองก็ไม่ได้เคยทำกับใครอยู่แล้ว
จริงอ่ะใช่ครับ
ใช่ค่ะ
<laughs>